มะเขือเทศลูกสวยๆค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเอามะเขือเทศไปใส่ส้มตำค่ะพี่น้อง หรือจะไปใส่อ่าต้มส้มปลาก็ได้แซ่บๆนะพี่น้องเนาะมะเขือเทศลูกน้อยๆอ่ามะเขือเทศนี่ตำส้มตำแซ่บค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมเก็บมาจากสวน อ่าดกดกมีบักพริกน้ำด้วยค่ะบักพริกเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเบิ้งพริกค่ะพริกนี่พริกในสวนสวยๆเลยค่ะ นี่ เก็บมาไว้อยู่ไว้กินค่ะ แล้วปลูกไว้อยู่ไว้กิน เวลามันกินไม่ทันมันก็เน่าหมดพี่น้องเอ้ยฝนมันตกช่วงนี้ ฝนตกอากาศก็เริ่มเย็นหนาวแล้ว ลมพัดบีบีแล้ว
ใบตัวนี้สีแดงงาม
นี่ค่ะ นี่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 พริกพริกนี่แก้วแซ่บแซ่บสมอมลอมล่ะค่ะ
ใบนะ ต้นนั้นน่ะ
กินกับไอ้สมปงสมปลานี่แซ่บหลายค่ะพี่น้อง
ต้นดอกกระเรา
อ่ายายไหมก็พามาเบิ่งมะเขือเทศค่ะ ลูกน้อยๆตำใส่ส้มตำนี่แซ่บล่ะพี่น้องจ้ามะเขือเทศอันนี้ของบ้านนอกเขาน่ะค่ะ
ใบ
ในเมืองนี่แพงๆเลยพี่น้องค่ะขึ้นห้างนี่แพงนะมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ราคาแพงมากเลย เคยซื้อโอ้แพงแพงแล้วก็ได้ลูกเน่ามานำไปค่ะไปย่างไปเบิ่งผักอีกสักหน่อยนี่ค่ะปลูกผักสะระแหน่ไว้ค่ะต้นน้อยๆกำลังขึ้นค่ะฝนมันตกแล้วต้นมันแตกงามไว้ไว้ค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ยำปลากระป๋องค่ะแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อันนี้ก็ผักคะน้าค่ะต้นกำลังงามค่ะพี่น้องค่ะ อันช่วงนี้ก็ดอกแคเยอะเยอะพี่น้องออกดอกกินบะหวัดบะไหวดอกแคค่ะหลายๆค่ะนี่แล้วก็ไปไปเบิ่งน้ำอีกสักหน่อยค่ะนี่บ่อปลาค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะฝนตกอากาศก็เริ่มเย็นค่ะพี่น้องจ๋า บ่อปลาเรา ปลูกไว้อยู่ไว้กินทุกอย่างค่ะปลาเลี้ยงไว้อยู่ไว้กินของเราค่ะผักงามๆอ่าช่วงนี้น้ำก็ท่วมค่ะพี่น้องค่ะ หลายพื้นที่น้ำท่วมกันผักอย่างก็แพงค่ะทุกอย่างของอยู่ของกินนี่สิแพงหลายละค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า น้ำมันท่วม ของทุกอย่างก็จะมีราคาแพงขึ้นค่ะผักเผือกนะพี่น้องเนาะยายไหมก็มีมาให้เบิ้งท่อนนี้แล้วค่ะยายไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับยายไหมแล้วก็ยายไหมก็ที่ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า